ครบ180 วันของการชุมนุม ชุมนุมยังครับชุมนุมไล่รัฐบาล เป็นยังจังไร บ่อึดแต่เหตุผลสิไรมันแต่เหตุผลสำคัญประการหนึ่งก็มันโกงเงินค่าจำนำเขาชาวนา ผมเลยบอกว่าให้มาร่วมกันไล่ ถ้าไล่มันออกแล้วมีหลักประกันยังว่าเสียได้เงินผมบอกว่าได้เงินแน่นอนถ้ามันออกไปเพราะจะมีการตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาทันที รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยมันเป็นรัฐบาลรักษาการ มันเป็นรักษาการ มันเห็นหยังบ่ได้ไปกู้เงินหยังบ่ได้ทั้งสิ้นครับ แต่ถ้ามันยอมล่าออกไป สิมีการตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาตั้งนายกคนใหม่ตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมา ตั้งแล้วเรียบร้อยเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายบ่แม่นรัฐบาลรักษาการหลังจากตั้งรัฐบาลใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว กำนันสุเทพประกาศมาตลอดครับว่า ไม่เกิน30 วัน ชัดเจนได้เงินแน่นอนนี่แหละพี่น้องครับเพราะฉะนั้น อย่าสีนอนถ่าอยู่บ้านเด้อพี่น้อง ออกมารวมกันขับไล่ อย่าไปเสือมันผู้ใหญ่บ้าน ที่มันมาบอกว่าอย่าไปเด้อ ไปเที่ยวนี่สิบ่ได้กลับมันบอกแล้ว เดี๋ยวนี้ กำลังเกิดสงคราม แย่งชิงประชาชน พี่น้องครับเป็นยังว่าแย่งชิงประชาชน ส่วนหนึ่ง พี่น้องเดี๋ยวนี้ครับ พี่น้องจากสวนลุ่มนี่แหละครับ กลับไปบ้าน ไปเตรียมตัวไปตั้งหลักไม่ว่าภาคใต้ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน ไปตั้งหลัก รอวันเมื่อไหร่กำนันสุเทพประกาศแล้วจะเดินทางมาทันที กำนันสุเทพบอกว่า วันที่ 30วันที่30พี่น้องครับ30 เมษายน จะประกาศให้ชัดเจนเลยว่าจะมารวมกันเมื่อไหร่ ให้ออกมาพี่น้องครับออกมาหลายๆ ออกมาขับไล่รัฐบาลชุดนี้ออกไป พวกพี่น้องเจ้าให้เจ้าหน้า เดี๋ยวนี้เขาให้ผู้ใหญ่บ้านกำนันไปตะเวนบอกตามบ้านต่างๆ แล้วให้หัวคะแนนของบรรดาสสพรรคเพื่อไทย ไปบอกชาวไร่ชาวนา นะครับในภาคอีสานภาคเหนือต่างๆบอกว่าอย่ามาร่วมกับกำนันนะ ถ้ามาแล้วจะถูกจับ มาแล้วจะถูกเอาไปฆ่า มาแล้วจะถูกทหารนะครับเข้าลุยเหมือนปี 53นี่แหละครับ พยายามไปบอกไว้เบิด และอย่าว่าแต่พี่น้องชาวนาเลยเขาบอกว่าแถลงการของสอลชฉบับที่2มันก็ประกาศแล้วว่าจะทำการจับกำนันสุเทพกับพวกให้ได้รวม80คนจะต้องจับให้ได้ เนี่ยคือเฉลิมมัน ขู่มานี้ เป็นเดือนๆแล้วพี่น้องครับ มันยังจับใครไม่ได้สักคนนะครับมีจับได้สกลทีคนเดียว เพราะว่า มันหลอยจับบางหันครับมันหลอยจับภาคอีสานเหมือนว่ามันหลอยจับ นะ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นอยากเรียกร้องให้พี่น้องภาคอีสาน ให้ออกมาหลายๆพี่น้องครับ มาซอยกันครับไล่ เฮาสิปล่อยให้รัฐบาลมันขอมันโกงเฮาสิต่อไปบ่ได้หรอก เดี๋ยวนี้อย่าว่าแต่เช่าให้เช่าหน้าเฮาครับ พี่น้องที่เคารพครับ หมู่ว่านไปรัฐวิสาหกิจการบินไทย ขนาดผู้อำนวยการการบินไทยผู้จัดการใหญ่ล่ะครับประกาศว่าห้ามไม่ให้พนักงานการบินไทยลงมาต้อนรับกำนันสุเทพ ถ้าใครลงมา จะตั้งกรรมการสอบจะไม่ขึ้นเงินเดือนจะตัดมีความผิดทางวินัย ประกาศอย่างดีด้วยครับพี่น้องครับ แต่พอไปหลีมาทั้งกำนันสุเทพมาถึงห้ามก็จะไป ถึงห้ามก็จะไปไม่มีคนฟังก็จะยืนพูดอยู่หน้าสำนักงานนี่แหละ ปรากฏว่าพอไปแล้ว เจ้าหน้าที่ลงมาทั้งหมดครับจนยางบ่ได้เมื่อวานอยู่การบินไทย จนยางบ่ได้เลย นี่นะครับ เขาบอกว่าที่จะเข้าบ่ได้บ่เป็นหยังหรอกครับเข้าการบินไทยไม่ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่การบินไทยมาต้อนรับอย่างอุ่นหนาฝาคั่งแน่นจนกระทั่งแทบจะเดินไม่ได้เมื่อวานนี้นี่ก็แสดงว่าเขาเอากับเรา มือก้อนนานั่นกับไปการไฟฟ้าภูมิภาคก้อนนานั่นไปการไฟฟ้านครหลวงก้อนนั่นอีกวันอังคารไปนะครับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก้อนนั่นอีกไปท่อกส ได้ไปคุยกับท่อกสเขาก็บอกว่ายังขาดเงินอยู่90,000 ล้านบาทจังสิมีเงินใหม่พี่น้องที่เคารพครับเพราะฉะนั้นผมอยากเรียกร้องให้พี่น้องภาคอีสาน นะครับพี่น้องภาคอีสานมาให้มาครับมาร่วมกันครับไล่รัฐบาลมันโกงเงินเฮา มันส่อเงินเฮา รัฐบาลชุดมูนี่มันบ่มีความชอบธรรมหยังเดี๋ยวนี้มีแต่ข่มขู่ศาล บ่ว่าสิเป็นนายกบ่ว่าสิเป็นเฉลิมบ่ว่าสิเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยบ่ว่าสิเป็นจตุพร หรือบักณัฐวุฒิใสเกลือ บอกว่า ถ้าขอให้ศาล รัฐธรรมนูญก็ดีหรือปปช.ก็ดี ให้ตัดสินคดีด้วยความเที่ยงธรรมให้เกิดความยุติธรรม นะครับถ้าไม่เกิดความเป็นธรรมบ้านเมืองจะวุ่นวาย คำว่าเป็นธรรมนั่นแปลว่ามันต้องชนะคดีเท่านั้นบอกพี่น้องครับ มันจะไม่วุ่นวายก็ต้องต่อเมื่อตัดสินคดีให้พวกมันชนะใช่ไหม ไม่ต้องเอากฎหมายมาตัดสินใช่ไหม ตัดสินเราบอกว่าเลือกเอาบ้านเมืองไม่ต้องวุ่นวายกฎหมายไม่ต้องใช้ แบบอีนางนายกกันว่าให้คิดถึงเจตนารมณ์ของกฎหมาย แม้กระทั่งบักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ บักรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนี่เป็นอดีตอัยการสูงสุด มันพยายามชี้นำ ให้ศาลรัฐธรรมนูญนี่ ตัดสินคดี ในทางที่จะหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดความวุ่นวาย เอาหลีกเลี่ยงยกฟ้องมาแล้วคิดว่าพวกกูสิอยู่ซื่อๆอยู่บ่ แม่นบ่ครับ ถ้าไปตัดสินปล่อยคนผิดพวกเราก็ไม่ยอมเหมือนกันใช่ไหมพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น สิ่งซึ่งเราต้องการ จะตัดสินให้แพ้หรือชนะ มันต้องมีข้อกฎหมายอธิบายประกอบคำตัดสิน ไม่ใช่อธิบายเพียงแต่ว่าเพื่อไม่เกิดความวุ่นวายยกฟ้องนายกรัฐมนตรีแบบนี้เขียนมาหาสิแตกแค่อย่างกฎหมาย ต้องอธิบายได้ จะยกฟ้องก็อธิบายให้เราทราบว่าเอาข้อกฎหมายตัวไหนมายกฟ้อง นี่แหละครับ มันเป็นเจ้าของประเทศบ่เดี๋ยวนี้ผมถามแน่ มันเป็นเจ้าของประเทศบ่ จังสิต้องตัดสินใจเอาใจมั่นปานนั่น พี่น้องครับก็เลยกราบเรียนกับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องที่เคารพครับเวลามันหน่อยความจริงผมเตรียมเรื่องไว้หลายเติมเอาโอกาสหน้าสิมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องไหมฝากความไปถึงพี่น้องภาคอีสานภาคเหนือครับท่านอย่ากลัว ถ้าท่านกลัวปีหน้ามันจะมาโกงท่านอีกข้าวก็จะถูกโกงเอาอีก เห็นไหมครับมันจะตั้งแม้กระทั่งประเทศใหม่ขึ้นมา ยอมมันได้ยังไงรัฐบาลชั่วๆนะครับรัฐบาลชั่วๆอย่างนี้อย่าให้มันอยู่บริหารประเทศอีกต่อไปขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
ขอบคุณครับพ่อใหญ่